โอ้ยเฮาเฮ็ดนามากะโดนแล้วมันก็บ่มีหยัง ดีขึ้นนะคะปีหนึ่งก็เฮ็ดนาเที่ยหนึ่งเนาะ ลางปีก็ขายข้าวได้กำไรแหน่นิดหน่อยลางปีก็บ่ได้ฮอดค่าปุ๋ยค่าไถ
อืม
เฮามาเฮ็ดเกษตรกับผสมผสานนี่เนาะค่ะเนาะก็มีรายได้เข้ามาซุมื้อมื้อละ100 200ก็บางมื้อก็ได้เป็นพันค่ะขายกุ้งฝอยแหน่ขายหอยแหน่ ก็ เผาถ่านขายก็ปลูกไม้ป่าก็เฮาก็ตัดงาตัดกิ่งมันมาขายเนาะค่ะก็ไคกว่าเฮาก็เฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวอยู่คันเฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวนี่เฮาก็มีรายได้ปีละเทื่อเนาะค่ะเนาะก็ใช้หนี้ใช้สินก็สิบ่พออันนี้ก็เฮาก็มีรายได้รายวันถึงแม้ว่ามันสิบ่ได้หลายปานใดเฮา ก็มีพอได้อยู่ได้กินก็ลดรายจ่ายลงไปนำ
สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ เมื่อนี้บ้านนิวสิพาพี่น้องมาเบิงไลหน้าสวนผสมนะครับเด้อของเกษตรกรท่านหนึ่งที่เพิ่น กล้าเปลี่ยนเจ้าของครับ จากเคยเฮ็ด แต่หน้าอย่างเดียวก็มาปรับเปลี่ยนรูปแบบครับเฮ็ดเป็น ผสมผสานก็เป็นแปลงของคุณพี่สุนันทา ฟ้าล่มขาวนะครับ พิกัดก็จะอยู่บ้านบ่ายาวตำบลหนองบัว อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องนี่เด้อ เฮ็ดดีแห้งนี่ครับ นี่เป็นบ่อกุ้งนะครับ
กุ
เดี๋ยวพาไปพูดคุยกับเจ้าของแปลงเพิ่นพุ่นครับคุณพี่สุนันทาฟ้าล่มขาวสวัสดีครับเอ้ยครับ
้งฝอย ค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตเอานี่ออกเนาะ
ครับ เฮ็ดผสมผสานบ่ครับ
ค่ะเฮ็ดเป็น ผสมผสานไหมค่ะไอ
ไรหน้าสวนผสม
ค่ะ
ครบเลย
ค่ะเลี้ยง
เฮ็ดหน้าพร้อม
แม่นค่ะเฮ็ดนานำแต่ว่าอันนี้ก็
ครับ
ไอ้ที่แรกก็เป็นไร่นาล่ะก็เลยมาปรับเปลี่ยนให้มันเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งฝอยไหมค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ
เป็นยังคืออยากเลี้ยงกุ้งฝอยครับ
ไอ้ กุ้งฝอยนี่มันหากินยากไหมค่ะไอ้ ก็ขายง่ายพร้อมยามเฮาไปขายก็ บ่พอขายพุ่นไหมค่ะ
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนจากไอ้ ที่นามาเป็นบ่อกุ้งฝอย ก็เลี้ยงร่วมกันกับหอยปังไหมค่ะบ่อนี่
อยู่นี่
ค่ะ
หอยปังก็มีบ่ครับเนี่ย
มีค่ะแต่ว่าไอ้ช่วงอันหน้าหนาวสิบ่ค่อยเห็นเด้ยามมื้อเช้าเพิ่นจักสิขึ้นมา
ครับ เอาเอื้อยเปลี่ยนมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่จักปีแล้วครับ
นี่เขาปีที่2ค่ะ
เข้าปีที่2แล้ว
ค่ะ
จากอดีตก็เฮ็ดแต่นาอย่างเดียว
แม่นค่ะ
ครับ พ่อว่าอีหยังเอื้อยถึงอยากมาเปลี่ยนมาเฮ็ดเป็นแนวนี้
เพราะว่า เฮ็ดแต่ข้าวแม่นบ่ค่ะบางปีก็ผลผลิตก็ตกต่ำขายข้าวก็บ่ได้ราคาแม่ค่ะอันนี้เฮาก็ได้มีรายได้รายวันรายเดือนรายปีนำแม่ค่ะ
ครับ พื้นที่ทั้งหมดจักไร่ครับเห็นนี่
ไอ้บ่อเลี้ยงกุ้งนี่แม่นบ่ค่ะ
บ่แล้วเหมือนเทิงหน้าเทิงไร่เทิงสวน
อ๋อพื้นที่นา10ไร่ค่ะ
10 ไร่
ค่ะ
10 ไร่
พื้นที่10ไร่ค่ะ
เฮ็ดหน้าจักไร่ครับ
เฮ็ดนานี่ประมาณ8ไร่ค่ะ
8 ไร่
ค่ะ
ครับอีก2 ไร่มาเฮ็ดหยัง
นี่แหละค่ะมาเฮ็ดผสมประสาน เลี้ยงกุ้งหอยปูปลานี่แหละค่ะผสมประสาน
ครับ ปลูกป่าพร้อม
ค่ะ
นี่บ่อกุ้งเพิ่นคืออยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ เอาอันนั้นมาลงหลายๆเหนื่อยเนาะแหน่บ่ครับ
แม่นค่ะ
แหน่หางกระรอก
ในหางกระรอกเอาลงเพื่อที่ว่าไอ้ย่ำมันแดดร้อนไหมค่ะเขาก็สิไปหลบซ่อนอยู่น้ำแหนน้ำจอกน้ำแหนล่ะค่ะ
ครับ
ไอ้กุ้ง
ตัวนี้ พื้นที่ก็สิเป็นงานนี่บ่เอ่ย
แม่นค่ะประมาณงานหนึ่ง
ประมาณงานหนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
วิธีการขุดบ่อนี่เฮ็ดจังไดแหน่ครับ
ไอ้วิธีการขุดบ่อนี่ก็ ขุดให้มันลึกประมาณไอ้เมตร 50เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอารถดันเอา
แม่นค่ะเอารถไถดันขึ้น
อ๋อดันขึ้น
ค่ะ
เลือกประมาณเมตร 50
แม่น
ครับ
ไอ้ช่วงหน้าหนาวนี่เฮาอย่าให้น้ำมันตื้นแห้งเพราะว่าไอ้กุ้งมันหนาวมันอาจสินอกได้ อันนั้นช่วงนี้ไหมค่ะ
ครับอย่าให้น้ำหลาย
อย่าให้น้ำไอ้หน่อย
โอ้ยอย่าให้น้ำน้อย
แม่นค่ะ
โอ้ต้องใส่น้ำหลายๆเลย
ค่ะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดหม่องอันนี้ฝังท่อไว้ถ้าให้น้ำออกบ่เอ่ยนี่
แม่นยามสมมติว่าหน้าฝนไอ้น้ำมันสิรวดมาเฮาระบายบ่ทันก็เปิดท่อตรงนี้ออกเปิดท่อตรงนี้มันไหลลงไปให้หน้าคุณค่ะ
ครับ หน้าฝนฝนตกดู
ค่ะ
น้ำมันล้นก็มันล้นออกนี่
แม่นค่ะให้มันล้นออกไปทางนี้
ก็ลงไปอยู่ทงหน้าเฮา
แม่นค่ะอันนี้เฮาก็กั้นไว้บ่ให้กุ้งมันออกไป
ครับ
คันน้ำมันล้นมันสิมาค่าอยู่ตรงนี้บ่ให้กุ้งมันไต่ออก นี่ค่ะ
ก็ย้อนว่าเฮ็ดนาอย่างเดียวขายข้าวบ่ได้ราคาก็เลยมาเปลี่ยนแนวความคิด
ค่ะ
ครับว่าเฮ็ดแบบนี้มันน่าสิดี
แม่นค่ะ
เอาเอื้อยเฮ็ดมา2 ปีนี่มันดีคือว่าบ่ครับ
ก็ดีอยู่ค่ะก็มีรายได้ทุกมื้อค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาจากไสแหน่ครับรายได้ซุมื้อ
ก็ รายได้ก็มาจากเฮาขายกุ้งแหน่เฮาขาย ไม้ขายฟืนจากไอ้ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างที่เฮาเฮ็ดไว้ข้างบนนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ขายปูขายปลาแน่ขายหอยน้ำแน่
เลี้ยง
ก็ประมาณนี้
ปูนาพร้อม
ค่ะ
ครับเลี้ยงหอยพร้อม
แม่นค่ะผสมผสานในพื้นที่นี่แหละค่ะ
ครับเฮาไปขายเลยครับบัดนี้
ก็ ไอ ไปขายให้กับไอ้ สองผัวเมียฟาร์มฮักเนี่ยค่ะ
อ๋อ คือว่าไงเฮากลับไป ตอนแรกไปเบิ่งงานอยู่หันหมดหรือจังไดครับ
ก็เว้าง่ายๆคือก็เครือข่ายเดียวกันไหมค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นเครือข่ายเดียวกัน
อยู่ใกล้กันอยู่นำกัน
ค่ะอยู่ใกล้กันจ้ะ
พอเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ผลผลิตออกก็ไปขายให้เพิ่น
แม่นค่ะ
สองผัวเมียฟาร์มฮักที่เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อเพิ่นเฮ็ดเกษตรเชิงท่องเที่ยวเป็นร้านอาหารนำเรื่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่น
ลูกค้าหลายแห่ง จักหลายว่าหลายจนผลผลิตอยู่ฟาร์มนี่บ่พอเลย
จ้ะอันนี้เป็นจ้ะมองรองรับไอ้
เนาะครับเนาะ
ของสองผัวเมียฟาร์มฮักไหมค่ะ
ครับ โอ้ว่าง่ายๆกับผลผลิตอยู่หันบ่พอเฮาก็เอาไปส่งเพิ่นนำ
ค่ะ แม่นเพิ่น แม่นค่ะ
ครับ กุ้งเอื้อยปล่อยลงไปจักโลนี่
กุ้งนี่ มัน ตอนที่แรกเนาะค่ะที่เริ่มเฮ็ดบ่อที่แรกเนาะไอ้ปล่อยลงไปประมาณ7 กิโลค่ะ
7 กิโล
ค่ะ
ครับเอามาได้ใส่7 กิโลครับ
ไอ้ก็ มีเพิ่นเอามาส่งให้ไหมค่ะ แบบ
อ๋อ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ยังประมาณนี้เนาะ
ครับ
เฮาก็เอาลงในบ่อนี่ประมาณ7 กิโล
ครับ
แต่ว่าพอผ่านไปประมาณ3 หรือ 4 เดือนเฮาก็เอาขึ้นเรื่อยไหมค่ะ เอาขึ้นเรื่อย3-4 มื้อก็เอาขึ้นเทื่อนึง3-4 มื้อก็เอาขึ้นเทื่อนึง
เอา ขายรวมไปทั้งหมดจักกิโลแล้วครับ จำได้บ่
ก็หลายอยู่เด้ค่ะแต่
ฮอด 10 โลบ่
ได้ค่ะได้
ครับ เพราะว่าลง
เอาคืนเทื่อละ4 โล 5 โลเทื่อละ2 โล 3 โลแต่ว่าช่วงอากาศหนาวนี่มันสิผสมพันธุ์บ่ค่อยดีปานใด คันช่วงหน้าฝนนี่เฮาสิได้หลายกุ้ง
ครับ
จ้ะ
เคยเลี้ยงมาจากเดือนแล้วครับ
เรื่องมานี่เข้าปีที่2
บ่ครับ
ค่ะ
โอ้แสดงว่าขายไปหลายสิบโลแล้วที่นั่นน่ะ
แม่นค่ะ
โอ
ขายไปห้ลายบางมื้อก็3 โล 4 โลแต่ว่าช่วงหน้าหนาวนี่สิบ่ค่อยได้หลายปานใดเพราะว่าไอ้กุ้งมันบ่ค่อยผสมพันธุ์นะคะช่วงหน้าหนาวมันสิเป็นปัญหาคือว่ากุ้งหอยปู
ครับ
ช่วงหน้าหนาว มันสิดูแลยากกว่าช่วงหน้าฝนเฮา
เลยขายโลจักบาทครับ
ไอ้กุ้งนี่โลละไอ้300ค่ะ
ขายโลละ 300 ราคาส่งเลย
ค่ะขายกิโลละ 300ค่ะ
ตอนซื้อแม่พันธุ์มา7 กิโลซื้อมาโลจักบาทครับ
ซื้อมาเป็นเงิน2,500ไหมค่ะ
2,500
2,500 บาท
อ๋อ
ก็มาปล่อยลงนี่ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บางพื้นที่ก็อาจสิน้ำปัจจัยสำคัญคือน้ำเค็มน้ำกร่อยเฮาก็อาจสิเลี้ยงบ่ได้คือกัน
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพน้ำสภาพดินของเฮา
บ่แม่นว่าไผอยากเลี้ยงก็เลี้ยงได้โลด
แม่นค่ะบางเที่ยเอาไปเลี้ยงน้ำเฮามันเค็มน้ำเฮามันบ่ได้ อันกุ้งนี่มันก็ตายไหมค่ะ
ครับ ตัวนี้ใส่น้ำยังน้ำบาดาลบ่ครับ
จ้าน้ำบาดาลน้ำบาดาลแต่ว่า เอาคืนพักไว้แท่งพุ่นไหมค่ะ
โอ้แท่งอยู่เถียงพุ่น
เอา บ่ค่ะนี่เอาคืนพักไว้บ่อนี่แล้วก็มา
อืม
คืนแท่งนี่
โอ้
เพื่อที่ว่า ให้ เขาเอิ้นว่าหยังน้ำใต้ดินมันบ่ทันมีอากาศออกซิเจนเพื่อที่ว่าที่ให้มันมีออกซิเจนก่อนเฮาจังปล่อยลงบ่อนี่ หรือว่าบางเที่ยคันน้ำในบ่อนี่มันหลายเฮาก็สามารถเปิดไอ้ตรงมาเลยก็ได้นี่
อืม
แต่ว่าคันช่วงแรกเฮาต้องพักก่อนช่วงที่เฮาสิลงกุ้งใหม่บ่ควรสิปล่อยน้ำลงมาจากสานี่โดยตรงเลย
ครับ
ค่ะ
นี่เพิ่นจะสูบนั่นบ่อบาดาลเพิ่นนะครับพี่น้องสูบจากบ่อบาดาลไปขึ้นสาอยู่พุ่นมีสาหน่วยหนึ่งอยู่เทิงนั่นเอ้ยเนาะ
ค่ะ แม่น สาหน่วยนึงค่ะแม่นหน่วยนั้นก็มีกุ้งฝอยคือกันค่ะ
ครับจากสาหน่วยนั่นก็สิมาลงถังบ่ครับ หรือ
มาลงนี่เลยค่ะ
โอ้ลงนี่เลย
จ้า
บ่ได้ลงถัง
ค่ะ สาเหตุที่เอาถังมาลงก็คือว่าย่ามนั้นเฮาสิเปิดสปริงเกอร์ให้เพื่อที่หลอกว่าให้กุ้งไอ้ว่างไข่ไหมค่ะ
อ๋อครับครับครับหลอกเขาผสมพันธุ์
ค่ะ แม่นหลอกกุ้งให้ผสมพันธุ์
ครับเพิ่น
เฮาสิเปิดช่วงแลงประมาณ6 โมงแลงเฮาก็เปิด สปริงเกอร์
ให้เพิ่นกินหยังครับเอ่ยกุ้ง
ให้กินอาหารเฮ็ดเองค่ะ
ครับเฮ็ดจังได
อาหารเฮ็ดเองก็มี ข้าวเหนียว1 กิโลเนาะค่ะข้าวเหนียว1 กิโลผสมกับ ไข่แดงต้มสุก1 ฟองผสม ล่ำละเอียดครึ่งกิโล ค่ะก็ผสมกันปั้นเป็นก้อน
สามอย่างแค่นี้
ค่ะเฮามีน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมัก
มัน
EM ก็ผสมลงไปน้ำก็ได้
ครับ
ค่ะ
ยองใส่น้ำกันขยำ
ค่ะขยำขยำปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ
ครับ
คันเฮาอยากเก็บไว้โดนกระตากให้แห้งแห้งสนิทนะคะ
จักมือให้เพิ่นเทื่อหนึ่งครับ
ให้ซุมือค่ะ
ให้ซุมือเลย
แมนให้ริมตะลิงนี่ให้ริมตะลิง
อ๋อเออจะว่างไว้น้ำพอๆมันสิ
แมนค่ะ
ครับ โลหนึ่งนี่เพิ่นเฮ็ดอาหารเทื่อหนึ่งเพิ่นกินได้จักมื้อครับ
กินได้เป็นอาทิตย์ไหมค่ะเฮา
โอ้เป็นอาทิตย์เลย
แม่นเฮาก็สังเกตว่า เฮามาให้อาหารแล้ว เวลา เฮาสิให้ยามมื้อแลงแม่นบ่ยามมื้อเช้าเฮาบ่เบิ่งว่าอาหารที่เฮาให้น่ะมันหมดบ่
ครับ
คันมันหมดเฮาก็เพิ่มไปอีกคันมันบ่หมดก็คือลดปริมาณอาหารลง
อ๋อ บัดยามสิจับเด้ครับเฮ็ดจั่งใด
บัดยามสิจับก็เอาตุ่มมาใส่เอาไหมค่ะ
ครับ
ยามสิจับเอาตุ่มมาใส่แล้วก็เอามาพักไว้นี่ เอามาพักไว้กระชังนี่ ไอ้ยามลูกค้าพอลูกค้าสั่งเฮาก็ตักไปเอาใส่ในกระชังนี่พอดีว่า
อ๋อ
ตักไปเมื่อ2-3 มื้อที่แล้วนั่น
ครับ สองสามมื้อมาหันตักไปจักโลครับ
ตักไป5 กิโลค่ะ
5 กิโล
แม่น
300เป็น1,500
ค่ะแต่ว่ากุ้งบ่ได้จับซุมื้อเด้ค่ะ
ครับ
มันใหญ่บ่ทันเนาะ
โอ้ แสดงว่าคนกินหลายติเอ้ย
แม่น
ก็เลยใหญ่บ่ทัน
แม่นค่ะมัน มันออกบ่ทันเพราะว่ามันมีอยู่ บ่อนี่บ่อนั่นบ่อนั่นมันเป็นผสมผสานมันก็มีกุ้งอยู่แต่ว่ามันมีปลานำ
ครับ
บัดนี้กุ้งมันก็เลยปริมาณบ่หลายปานใดแต่ว่ามันสิมาหลายอยู่บ่อนี่ค่ะ
บ่อนี่กุ้งล้วนๆเลย
ค่ะ
โอ้ เอาทายอยู่นะครับเด้อแสดงว่าค่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ก็ได้ทุนขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
เฮ็ดดีนะครับพี่น้องนะที่ประมาณงานหนึ่งนะครับเด้อเอารถตามเอาเหนื่อยเนาะ
แม่นเอารถไถดันขึ้นมา
ครับดันขึ้นมาก็ใส่น้ำลงไป
ค่ะ
น้ำก็ต้องพักก่อนคือเพิ่นบอกนะครับเด้อ นี่ก็ล้อมสังกะสีไว้
ค่ะเพื่อที่ว่าหน้าฝนกุ้งมันสิบ่ได้ ออกจาก บริเวณที่เฮาเลี้ยงไว้นี่ค่ะ
ครับ เอาตอนแรกที่ตัดสินใจว่า สิเปลี่ยนจากเกษตรเชิงเดียวมาเฮ็ดเป็นแบบผสมผสานนี่ได้ พูดคุยกันบ่ครับกับ สามี
ก็เว้าอยู่ค่ะก็ได้พูดคุยกันว่าโอ้ยเฮาเฮ็ดนามากระโดดแล้วมันก็บ่มีหยัง ดีขึ้นนะคะปีนึงก็เฮ็ดนาเที่ยนึงเนาะ ลางปีก็ขายข้าวได้กำไรแหน่นิดหน่อยลางปีก็บ่ได้ฮอดค่าปุ๋ยค่าไถ ก็เลยอยากลองปรับเปลี่ยนเบิ่ง
ครับเพิ่นเห็นด้วยบ่ตอนนั้น
ก็เห็นด้วยเห็นนำกันนี่แหละค่ะก็จักได้ซื้อพันธุ์กุ้งมาลงเลี้ยง
ครับ เอาเลยเฒ่าว่าจั่งซี้บ่ครับบ่ได้ขัดแย้งกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยเนื่อยเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องเห็นด้วยนำกันนะครับเด้อ
ค่ะ ก็ เห็นดีเห็นงามนำกันล่ะค่ะจังได้ มา ลงเลี้ยงอัน
มันจังสิไปนำกันได้
แม่นค่ะ
ครับนี่เป็นสาหน่วยหนึ่งที่ว่าสูบน้ำมาพักไว้
แม่นอันนี้ก็มีกับบ่อกุ้งคือกันค่ะนี่
ครับ
อันนี้ก็บ่อกุ้งคือกัน
ตัวนี้เลือกจักเม็ดเอ่ยนี่
อันนี้ลึกประมาณ2 เมตรค่ะนี่
ครับ แต่ว่านี่สิมีปลานำ
แม่น ส่วนมากสิอยู่บ่อนี่สิมีปลากินพืช
ครับ
ค่ะ คันพืชอันอยู่ในสานี่หลายเขาก็สิบ่ค่อยกินกุ้งปานใดพวกปลานิ่นปลาสลิดน่ะแหมค่ะ
ครับ สิกินผักบุ้ง
ก็ จ้ามันสิกินจอกินแหนกินผักบุ้งไป ก็เลี้ยงร่วมกันกับกุ้งบางคนเพิ่นว่าบ่ย้านปลากินกุ้งตี้ ก็กินก็ส่วนน้อยค่ะเพราะว่าปลากินพืชเขาสิกินอันนั้นเป็นส่วนใหญ่เขาสิกินจอกินแหนกินเครือผักบุ้งไปประมาณนี้
ครับ แต่ถ้าเฮาบ่มีเครือผักบุ้งหลายนี่ก็
ต้อง จ้าคันต้องมีวัชพืชลงให้เขานำ ค่ะ
โอ้ผลเป็นเห็ดทั้งผลกับปลูกไผ่อันนี้ก็ฟาร์มปูบ่เอ่ย ฟาร์มปูนา
ค่ะ
นะครับเนาะ
ฟาร์มปูนา
มีประมาณจักโตครับยอน
โอ้ยนับบ่ได้หรอก <laughs>
บ่ครับ เอามาลงจักคู่ครับ
เอามาล่องนี่ก็ประมาณ50คู่ได้อยู่ค่ะ
50คู่
ค่ะ
เลี้ยงได้จักเดือนแล้วครับ
เลี้ยงปูนี่ได้ประมาณ นี่เข้าเดือนที่3
อ๋อเพิ่งลงนะครับเนาะ
ค่ะเพิ่งลง
เป็นแบบว่าไงว่าเลี้ยงในนาเลี้ยงในบ่อดิน
แม่นค่ะ
เลี้ยงในบ่อดินนะครับเด้ออันเดี๋ยวพาพี่น้อง
นั่นบ่ปู
ขึ้นไปเบิ่ง สวนปลาดีกว่าเพื่อนปะ
ค่ะ
ขึ้นไปเบิ่งสวนปลาเพิ่นปลูกปลา3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ
จ้า
อ๋อนี่ส้น สวนป่า
แม่น
ครับ ป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง
จ้ามันก็สิมีผักหวาน
ผักหวานป่า
จ้าผักหวานป่า
ครับ
ปลูกแซมกันครับต้นยางนา ต้น ยางนาต้นสัก
ปลูกจักปีเลยนี่ป่านี่
ต้น ป่านี่ปลูกเข้าปีที่3ไหมค่ะ
ครับ
แต่ว่า จุ่มต้นใหญ่ๆนี่มันมีแตะเก่า มันมีแตะพ่อแตะแม่ อันนี้ก็เฮาก็เลยมาปลูกเพิ่มอีก ก็ปลูกผักหวานแซมมาอีกผักหวานนี่2 ปี ปลูกรุ่นป่าอย่างหน้า
ปลูกแบบเมล็ดบ่ครับหรือจังได
จ้าปลูกแบบเมล็ด
ปลูกใส่ในสวนป่าเลย
แบบ จ้าปลูกใส่ในสวนป่าเลย
ครับ
ในป่าอย่างหน้า
เอาเป็นยังไงเลยคืออยากปลูกป่า
เอ้ย ซุมื้อนี้คน เขาเจ้าบ่ค่อยปลูกป่ากันไหมค่ะบ่ค่อยมีแต่เพิ่นตัดไม้เนาะ ก็เลยอยากปลูกไว้ให้ลูกให้หลาน ทั้งไอ้ปลูกแล้วก็ มันก็มีเห็ดมีเห็ดเพาะเห็ดปวกเวลายามหน้าฝนเนาะแล้วมันก็สิมีดอกกระเจียวอันนี้มันเป็นป่าดอกกระเจียวนำเด้อค่ะมันสิมีอีหลอกดอกกระเจียว แล้วก็หวาย แล้วก็มี หวานตุบมูบก็มีสมุนไพรอยู่นี่แหละค่ะแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ เฮาก็เลยสิบ่ทันเห็น
ครับ
คันพอช่วงหน้าฝนขึ้นมามันก็สิมีอีหลอกขึ้นมา มันก็สิมีเห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดเพาะก็มีค่ะ
อืม
คันช่วงหน้าฝนเด้ดิ
โอ้ครบเลยเนาะอยู่นี่เนาะ
ค่ะ อันนี้มันช่วงมาตอนหน้าแล้งมันก็เลยบ่
ครับ ผักหวานเอื้อยปลูกจักต้นครับ
เห็น ผักหวานนี่ประมาณ200ต้นค่ะ
200ต้น
ค่ะค่ะภายในพื้นที่2
อืม
ไร่ไอ้ร่วมกับป่าต้นยางนา
โอ้มองปลูกป่านี่ประมาณ2 ไร่
แม่นค่ะปลูกป่าประมาณ2 ไร่
ครับปลูกผักหวานสลับกับยางนา ต้นซากน้ำ
ค่ะ ค่ะสลับกับยางนาต้นสักแล้วก็มีต้นแดงกับมีเป็นบางส่วน
ครับ โอ้ก็พ่อได้เก็บกินที่สันผักหวานนี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้ช่วงที่เขากำลัง ไอ้
กำลังสิแตกยอด
จักหน่อยก็จ้ากำลังสิแตกยอด
เอาย่ามแรงหดน้ำเพิ่นยังไงครับเนี่ย
เพราะน้ำมันมีสายน้ำมาแต่พุ่นเลยค่ะนี่มันก็สิมีบ่อน้ำอยู่ข้างบน
โอ้ว่างระบบน้ำไว้
บ่อน้ำ แม่นนี่ได้สายน้ำหยดนี่สายน้ำหยดมันก็สิมานี่ เขาก็เปิดอาทิตย์หนึงเขาจังมาเปิดใส่เทื่อนึงผักหวานเขาบ่มักไอ้น้ำหลายปานใดอะค่ะ
โอ้ อืม
เพราะรอเลี้ยงเจ้าของไว้
อ๋อ
อีกเดือนหน้าคันเฮา ไอ้รูดใบออกแน่นิดหน่อยเขาก็สิแตกยอดออก
ครับ
ค่ะ
เอาไปหาความรู้ด้านการเกษตรมาได้ไสครับ
ก็ ก็ไปหม่องใดที่เพิ่นมีการอบรมเฮาก็ไปค่ะ
ครับ
ไปสองหม่องสามหม่อง
ก่อนหน้านั้นเคยมีบ่ครับความรู้เรื่องเกษตร
บ่เคยมีเลยค่ะก่อนหน้านั้นก็เฮ็ดงานโรงงาน
บ่ครับ
ค่ะ
บ่ได้สนใจเลย
ก็ บ่ได้สนใจบ่ได้สิมาเลี้ยงหมู่นี้เลย เพิ่งสิมาตั้งใจประมาณ2 ปีที่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮามาเฮ็ดจังซี่ก็ มีเงินรายได้รายวันรายเดือนรายปีเนาะค่ะเนาะพื้นที่ข้างล่างเฮาก็ปลูกอ้อยปลูกมันส่วนหนึ่งแต่ว่าอันนี้เฮาก็ปลูกป่าคันปลูกป่านี่เฮาก็ ยามหน้าฝนเฮาก็ได้กินเห็ด เห็ดละโงกเห็ดตะไคร้เห็ดเพาะค่ะเขาก็สิเกิดเองคัน
ครับ
ไอ แต่ว่าเฮาก็ ไอขอระวังก็คือเฮาบ่พยายามบ่ฉีดยาฆ่าหญ้าไหมค่ะ ค่ะก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเฮา
อืม
ก็คือยาฆ่าหญ้าก็ตรงนี้สิบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าตรงสิบ่ใส่สารเคมีเลยเด้อค่ะ ไอ้มันจังมีเห็ดไอ้พอเกิดขึ้นมา
โอ้ครับครับครับเขาจะสิไปทำลายเขาเนาะ
ค่ะ
ครับครับ
อันปุ๋ยเคมีเฮาก็บ่ใส่เฮาก็สิเน้นแต่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไปประมาณนั้นกัน
อืม ทางเนียน
งามไม้น้อยๆแน่ๆเฮาก็ตัดไปเผาถ่านก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งล่ะค่ะ
โอ้เป็นเงินเหมือนเลยตัวนี้เลย
ค่ะ
ทางนี้ก็บักถั่วแห่นี่ปลูกไว้บ่ครับ
ไอ้ปลูกบักถั่วแห่นี่ปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงผักหวานไหมค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นพี่เลี้ยงผักหวาน
แมน
แต่เก็บขายบ่ครับหมากเพิ่น
อันนี้เพิ่นของก็เป็นหมากไหมนี่เพิ่งเป็นปีที่แรก
ครับ
ค่ะ
ถั่วแห่นะครับพี่น้องเนอะไปกินเมียง
ค่ะ กินเมียงแก้ว
ครับ
กะ
บักซีดากับของเอื้อยบ่ครับนั่น
เพิ่น แม่นค่ะอันสวนบักซิดาอันนั้นก็เป็นป่ากระเจียวแต่ว่าช่วงนี้กระเจียวมันสิยุบลงไปแล้วเพราะว่ามันถึงฤดูกาลของมัน
ทางนี้ก็เป็นรายได้ที่สั่นครับนี่
แม่นค่ะไอ้ทางนี้ก็เป็นสวนบักซิดาเนาะค่ะเนาะ
สวนฝรั่ง พันธุ์หยังครับ
ซิดาฝรั่งกิมจูไหมค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะอันนี้ก็เริ่มห่อจ้ะ
ได้ปลูกจักต้นครับ ปลูกไปจักต้นครับทั้งหมด
ไอ้ทั้งหมดนี่บักซิดานี่ประมาณ100ไหมค่ะ
100ต้น
ค่ะ
ได้ขายแล้วบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้เก็บขายไปแล้ว
เก็บขายไปแล้วค่ะจะ
เอาแต่เกียร์อดีตมันก็เป็นปลามันอย่างสั่นบ่ครับ
แม่นค่ะอดีตก็คือปลาอ้อยปลามันก็เลยมาปรับเปลี่ยนใหม่เป็นผสมผสานมันแปลงนั่นก็เป็นมัน5 นาทีค่ะ
ครับโอ้หาหน้าที่เบื่อยนะ
แม่นมัน5 นาที บ่แม่นมันสับปะหลังเด้
โอ้มันหมก
ค่ะ
เอาไปหมกไปเชื่อม
แม่นมันเฮ็ดขนมเอาไปเชื่อมเอาไปเฮ็ดขนม
อืม นี่บักซีดากำลังออก คนกำลังห่อ
ค่ะ
นะครับบักซีดาไปขายใช่ครับ
บักซีดากะไปขายไอ้น้ำตลาดนัดไหมค่ะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าอยู่หมู่บ้านนี่ก็สิมี นัดวันพุธทุกวันพุธ
ตลาดนัดบ้านเฮานี่ละ
เฮาก็ จ้ะ เฮาก็ มีการตอนจริงไปขายน้ำ ตอนจริงแต่ว่าเฮาก็ตัดไปแล้วชุดหนึ่งจริงพันมัน
ครับ ตอนกิ่งขายพร้อม
ค่ะ
โอ้เพิ่นก็วางแผนดี
ค่ะ
ทางนี้ก็สิเป็นป่าบักนาวเหนื่อยเนาะ
ไอ้บักนาวนี่มันอันอายุมันหลายแล้วเพิ่นก็เลยสิโลออกค่ะ
ครับบักนาวปลูกจักปีแล้วครับเนี่ย
บักนาวนี่ปลูกได้ประมาณ 7-8 ปีแล้วค่ะบัด
7-8 ปีแล้ว
แม่นมันแก่แล้วเพิ่นก็เลยสิโลออกไหมค่ะก็จังสิเอาชุดใหม่มาลง
อ๋อก็คือก่อนที่จะไม่เฮ็ดแบบผสมผสานนี่ก็คือเฮ็ดปลาบักนาวนี่ปลาเดียว
แม่นแต่ก่อนนี่ก็มีป่าบักนาวป่าเดียว
ครับ
ก่อนหน้านั้นมีแต่ป่าบักนาว บัดนี้บักนาวมันปลูกได้โดน นี่แล้วก็เลย ช่ำจริงมันเพื่อที่สิปลูกใหม่ไหมค่ะ
ครับ บ้านสวน
เพราะว่า 7-8 ปีแล้ว
เป็นตะอยู่อยู่นะครับเด้อ
ค่ะ
เอาไปหยังคือเลือกต้นบักถั่วแห่เป็นพี่เลี้ยงเลย
มันปลูกง่ายไหมค่ะ
ครับ
ปลูกง่าย ไอ้ บางคนเพิ่นก็สิปลูกต้นแค่เนาะต้นแค่ต้น ต้นผักขา ต้นบักตะกบใส่ แต่ว่าอันนี้บักถั่วแห่มันมีหลายอยู่บ้านก็เลยเอามาเห็นเพิ่นปลูกไปเบิ่งสวนผักหวานเพิ่นปลูกบักถั่วแห่เป็นพี่เลี้ยงเจ้าของก็เลย เฮ็ดคือเพิ่นนะคะ เอาบักถั่วแห่มาเป็นพี่เลี้ยงผักหวาน
อ๋อครับ
ค่ะ
คือเห็นเขาเฮ็ดได้ผลมาแล้ว
ก็ แม่นก็
มันก็อยู่นำกันได้
แม่นค่ะ ก็พืชตระกูลถั่วเนาะบักถั่วแห่เนาะ มันเป็นพืชตระกูลถั่ว
พืชตระกูลถั่ว
ค่ะ
ทั้งนี้มันก็ยังเป็นหน่วยอยู่นะเอ้ยเนาะบักนาว
แม่นก็มีแน่อยู่ค่ะแต่ว่าอายุมันหลายแล้วแม่
ครับ
ไอ้พี่ก็เลยสิโลออกคั่นเด้
ปาด แบบใหญ่เลยนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ
อันนี้บักนาวมันหลายปีแล้วก็เลย
อันนี้มันพันธุ์หยังเอ่ยนี่
อันนี้บักนาวน้องเพิ่นเอามาปลูกพันธุ์อีหยังพี่ก็ลืมเด้อบัด
ว่าแม่นบักส้มโอเด้อครับเด้อ นะครับ อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายให้เอ่ยสรุปให้พี่น้องฟังนะครับเฮามาเฮ็ดแนวนี้มันดีกว่าเฮาเฮ็ด แต่กี้จังไดครับเฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวเฮา
กะ เฮามาเฮ็ดเกษตรกับผสมผสานนี่เนาะค่ะเนาะก็มีรายได้เข้ามาซุมื้อมื้อละ100 200ก็พอได้ซื้อกับข้าวเนาะ ก็บางมื้อก็ได้เป็นพันค่ะขายกุ้งฝอยแหน่ขายหอยแหน่ ก็ ก็เผาถ่านขายก็ปลูกไม้ป่าก็เฮาก็ตัดง่าตัดกิ่งมันมาขายเนาะค่ะก็ไคกว่าเฮาก็เฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวอยู่คันเฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวนี่เฮาก็มีรายได้ปีละเทื่อเนาะค่ะเนาะก็ใช้หนี้ใช้สินก็สิบ่พอก็อันนี้ก็เฮาก็มีรายได้รายวันถึงแม้ว่ามันสิบ่ได้หลายปานใดเฮาก็มีพอได้อยู่ได้กินก็ลดรายจ่ายลงไปนำถึงว่าเฮาสิได้รายได้น้อยเฮา ก็กินของนำสวนนำไร่นาเฮานี่ก็เพื่อลดรายจ่ายลงไปนำก็
อืม
ถือว่าเป็น ก็ดีกว่าเฮาเฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวนะคะ
ครับดีกว่าปีหนึ่งถาวเงินขายเขาเทื่อเดียว
แม่นค่ะ
หาเทื่อแกเขาไปขายกับราคาก็บ่ได้เขา
ลางเทื่อฮอดบ่ได้ค่าปุ๋ยค่าไอ้รถไถขึ้นมา
อืม
ค่ะ
ครับ อยู่นี่อย่างน้อยๆมันก็ยังดีก็ยังมีรายได้เข้ามือแน่เนื่อยเนาะ
แม่นค่ะ
ครับพอได้ใส่ใจนะครับเด้อนี่ครับ
ค่ะพอได้ใช้จ่ายภายในครัวเรือนบางมื้อเฮาก็ขายบักพริกบักนาวขายกล้วยขายบักสีดาก็
อืม
ขาย มัน5 นาทีเนาะมัน5
อืม
นาทีเพิ่นก็ซื้อ
ครับ
กิโลละ10 บาทเนาะ
ส่วนที่เป็นมันสำปะหลังตอนนี้มีบ่ครับ
มีค่ะแต่ว่ามันอยู่ข้างบนนะคะเป็นรายได้รายปีอีกเทื่อนึง
อ๋อเฮ็ดไว้ เป็นรายได้รายปีจักไรครับ
ค่ะ ไอ้มันสำปะหลังนี่ประมาณ5 ไร่ค่ะ
ครับเอาไว้ถ้าใช้หนี้ธ.ก.ส.
ค่ะ ค่ะไว้ถ้าใช้หนี้ธ.ก.ส.
<laughs>
<laughs> บางปีมันก็ราคาถูกบางปีก็ราคาแพงเฮา ก็ปลูกไว้เป็นไอ้บ่แม่นว่าปลูกตั้งแต่มันอย่างเดียวเฮาก็ปลูกอ้อยนำปลูกมันนำบางปี มันก็มีราคาบางปีอ้อยก็มีราคาประมาณนี้นะคะ
โอ้คือเฮาก็ยังมีทั้งสองอัน
ค่ะ เฮาก็พอได้ จ้า ค่ะ อันนึงราคาบ่มีเฮาก็พอได้อันนึงมา
โอ้
อันนี้กันนะคะ
ครับ
ค่ะ
มาทดแทนกัน
ค่ะมาทดแทนกัน
อ้าวก็ยังดีนะครับเด้อถ้าพี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมชมก็ให้เพิ่นมาติดต่อทางไหนเอ่ย
ค่ะ ค่ะ กะ บ้านสวนปันสุขอะค่ะ
Facebook
ค่ะ Facebook บ้านสวนปันสุข
บ้านสวนปันสุขนะครับเด้อเขามาเบิ่งได้แล้วก็ถ้ามาแถวนี้ก็ไปเที่ยวสองผัวเมียฟาร์มฮักนำเด้อครับพี่น้องอยู่ใกล้กันเอ้ยเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะอยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันนะครับเด้อเครือข่ายเดียวกันเพิ่นเป็นพี่น้อง
ค่ะ ค่ะเครือข่ายเดียวกันค่ะ
เดียวกันนะครับก็ไปกินข้าวอยู่หันอาหารเพิ่นแซ่บครับ ไปอุดหนุน
ค่ะอาหารอีสานบ้านเฮา
ไปเบิ่งฟาร์มเพิ่นไปเบิ่งวิธีการเลี้ยงกุ้งฝอยหอยขม
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยง แมงดาปูนาเหนื่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
หลายอย่างหลายแนวค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับเอ้ยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่สายลุงนะครับที่เพิ่นให้ เยี่ยมชมแปลงแล้วครับเดี๋ยวก็ให้ข้อคิดพี่น้องดีๆหาเฮากล้าเปลี่ยนเฮาก็ จะบ่อยู่คือเก่าเหนื่อยเนาะ
ค่ะ
ครับกับพี่น้องเอาไปพิจารณาค่อยๆเปลี่ยนนะครับเด้อ เฮ็ดไปทีละเล็กทีละหน่อยครับบ่ต้องเปลี่ยนเทื่อเดียวเลยค่อยๆขยับขยายไปครับ เดี๋ยวคลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ